แถวบ้านพ่อเล็กแม่น้อยบ่เนาะหนองไผ่ไหม หนองไผ่ พ่อเล็กแม่น้อยบ่ทันฮอดติ พ่อฮู้จักเพิ่นอยู่บ่ ร้านวัสดุก่อสร้างอิหยังตัวนั้น อ้วนๆนั่น แนวเวลาผู้ใดเพิ่นมาเพิ่นก็แซวเพิ่นดูๆดอก อันอ้วนๆ <laughs> มาเฮ็ดหยังบัดนี้ <laughs> เออ
พักมาถวาย
ผู้ใดฝึกเป็นหรือยังผู้ใดฝึกได้แล้ว หรือว่าท่านเป็นจักคนเดี๋ยวนี้ ว่าท่านเป็นจักคน
เคยเคยฝึกอยู่ครับ
หากว่าท่านเป็น มั่นใจว่าอันน่วงๆนึบๆระวังการคิวเท่านั้นน่ะ นักเดียมบ่ก็ได้
ก็เป็นอยู่ครับ
เออ มันสิเป็นอยู่หม้องนี้ดอกนึบนึบนึบอยู่นี่มันบ่ได้แห้งดอกมันเป็นนิ่มๆคือจังคนเอาปลายมือแตะเบาๆไปนี่นะ
แต่ว่าผมเอา เวลาฟังมัน มันจะเกิดไอ้ คือกันกับเฮาไปเหี่ยวนะ เวลาเราไปเยี่ยว
อืม
คือกันครับ มันจะเสียวไปทั้งตัว
เพราะนั้นมันอาการปีติเกิดยังเกิดขึ้นตามกายอันนั้น อันนี้มันสิเป็นนิ่มๆนวลๆอยู่นี่ เดี๋ยวฝึกใหม่ หามันเป็น <laughs> ฝึกใหม่หามันเป็น แวะมาเบิ่งซื่อๆหรือตั้งใจมาฝึกนำแน่อยู่บ่นี่ บ่ฟ้าวตัว ฟ้าวบ่ บ่ฟ้าวก็ฝึกตัวมาแล้วให้มันได้ ประโยชน์ตัวเอง
เราฟังอยู่ YouTube อยู่ครับ
อืม ฟังมันบ่ได้ยากดอกเปิดฟังได้ก็ได้ดอกแต่จากพวกเจ้าเฮ็ดบ่ทันเป็นเท่านั้นแหละก็อยากให้พวกเจ้าเฮ็ดเป็นมันจึงเป็นของในตัวเองเลย เออ แหละ เอาย้ายอยู่ไกลเอามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอามา
ฟัง ฟังเทศน์หลวงปู่เทศน์อยู่อยู่ในอั่นโทรศัพท์
ฟังมันเข้าใจดีอยู่ฟังนี่เข้าใจ แล้วก็รู้สึกว่า เปลี่ยนความคิดเห็นใหม่ได้หลายจากที่เคยบ่รู้จักแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าบัดนี้พวกเจ้าบ่ทันได้มีเครื่องอยู่อันเป็นสมบัติของพวกเจ้าเอง พวกเจ้า เรียกว่าทรงฌานบ่ทันเป็น บ่ทันเข้าถึงความรู้สึกตัวนั้นได้ดอก จังว่าอยากให้พวกเจ้าฝึกบัดนี้ทุกคนฝึก ฝึก ว่าถ้าเป็นแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดเอาอยู่เรือนเฮาพุ่นล่ะ เฮ็ดอยู่หม้องใดก็ได้ทำการทำงานอยู่บ่แม่นว่าสิมานั่งหลับตาดูอยู่แต่ในวัดเด้ แล้วก็บ่ต้องไปกังวลเรื่องว่าโอ๊ยกูยังปิ้งปูปิ้งปลาฆ่ากัดฆ่ากบฆ่าไก่กินอยู่ กูเฮ็ดบ่ได้ดอกกูสิบาปกูบาปจังซี่ก็บ่แม่นเด้อ บ่ต้องไปกังวลเรื่องนี้เวลาใดเฮานึกได้ เวลาใดเฮาคิดพ้อลมหายใจเข้าออกเวลานั้นมันเป็นนึบๆน่ะศีลมันก็เกิดตอนนั้นเลย เออ มันบ่ได้ไปกังวลนำอันนั้นนี่จะเพิ่งไปกังวล ว่าท่านองคุลิมานก็ได้เป็นอรหันต์ดอกเนาะ ฆ่าคนหมู่ตัวนั่นแหม หลายซุเด้ล่ะ องคุลิมานนายโจรคาตสันตติอมาตย์พวกนี้ ฆ่าหลายกว่าองคุลิมานพุ่นเด้อสันตติอมาตย์ เออฆ่า สามแสนพุ่นน่ะ ยังเป็นอรหันต์เฉยอยู่ไหม เฮ้ยเขาก็ไปฆ่าแม่งซะก่อน <laughs> จะไปเฮ็ดตัวหยัง เออ แม่นดอก
ขายังบ่เห็นหยังอยู่ขาไปขาสิได้ บ่ได้เกิดนำเพิ่นบ่
บ่ต้องไปคิด มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วถ้าเฮาไปคิดถึงขึ้นหลังปุ๊บเฮาสิกังวลเด้เรื่องใดก็สร้างเนาะ เออมันคนที่บ่เคยทำผิดบ่มีดอก อืมข้อยก็หาลักหมูม่วงมักหยังเขาเก่งๆเด้รู้จักบ่ล่ะ <laughs> คือเจ้านั่นแหละ <laughs> นั่นแหล้วแต่ไปคิดพ้อมันก็กังวลตัวเอออันนี้เฮาคิดพ้อแล้วเฮาเฉยอยู่มันบ่ได้นึกต่อเด้แค่ว่ามันมันรู้ว่ามันนั่นเป็นจั่งซั้นมาแล้วซื่อก็ทิ่มเลยทิ่มเลยตัว อันนี้ว่าโอ้ยผู้ใดสิได้เกิดนำเขาบ่ยังมาว่าอยู่เห็นบ่ล่ะเจ้านึกต่อเด้นั่นเขาหยุดกึกโลดเด้ เขาคิดพ้อว่าเนี่ยมันผิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็หยุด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 เขาบ่ต่อเด้ เนี่ยเอาฟังวิธีการฝึก วิธีการเฮ็ดให้อุณาโลมเกิด อาการปีติเกิด บ่ให้หลับตาเด้อพวกเจ้านั่งท่าสบายแบบนี้แหละ เหลือบตา ลงเบิ่งปลายดังเจ้าของเองปลายจมูกนี่ แล้วเขาสิเห็นลางๆ เหลือบตาลง แล้วหายใจเข้า พุทหายใจออกโทหรือว่าบ่มีคำบริกรรมก็ได้เด้อแค่รู้ลมเข้านี่หายใจเข้านี่ มันสิเย็นๆอยู่ในในหูดังเฮานี่แล้วก็มันสิเป็นเย็นๆอยู่ในกระดูกอ่อนในหูดังเฮานั่นแหละ เออความรู้สึกมันสิมาเกิดอยู่พี่ความรู้สึกสิเกิดอยู่ระหว่างกลางคิ้วพี่เด้อ คือตอนลมเข้านี่ คือจังมันลมขึ้นมาพี่นี่นะมันสิเป็นความรู้สึกขึ้นมาแล้วมันสิเป็นน่วงๆนิ่มๆเองดอกเอาเฮ็ดเลย บอกก็เด้นี่ สองนาทีเท่านั้นเด้ เกินนั่นไปไรนี้ <laughs> ช่วงขณะเดียวที่มันบ่คิดนี่มันสิน่วงน่วงน่วงขึ้นโลดดอก เฮ็ดไป เอามีไผมีความรู้สึกจักคนไป เอาผู้ใดว่ารู้สึก ว่ามีนิ่มๆนวลๆหรือนึบๆก็ว่าไป เออนั่นเด้มันก็ง่ายด้วยเห็นบ่ล่ะนั่น นึบๆอยู่นี่เนาะ เอออันนึงแล้วอันนี้เด้เป็นบ่คือพยักหน้า เป็นนั่นบ่เออ มันมันอยู่มันอยู่ระหว่างจังซี่บ่หรือขึ้นเลย เออนั่นแหละถูกแล้วนั่นง่ายๆนึงเด้ล่ะ เออ ความรู้สึกมันเป็นเฮาสิเว้าว่าจั่งใดเอาภาษาเจ้าของเอา
มึนยังมึนๆอยู่ค่ะเป็น
นั่นแหละเจ้าว่ามึนๆ ผู้นี้ว่าจั่งใดเอา จะเว้าหลอกคำเว้าเขาหลายไหม ว่านุ่งๆว่านิ่มๆว่านึบๆก็ว่าไปตั้งหากนั่นเลยเว้ย <laughs> ที่จริงอันเดียวกันนั่นแหละความรู้สึกเดียวกัน หนึ่งสองแล้ว อีอ้วนมึงเป็นละบ่ <laughs> อีอ้วนนี่เด้ <laughs> เฮ็ดไหม บ่ได้กึ่งบ่ได้เฮ็ดตาเสียงเงงสะเลงเงงจังซั่น เฮ็ดธรรมดา เออเฮ็ดตาธรรมดา เฮาสิเบิ่งลางๆหนึ่งบ่ได้เข้มบ่ได้เข้มบ่ได้เกร็ง เฮ็ดคือเฮ็ดเล่นๆเนาะก็เฮ็ดกลมๆจังซี่แหน่จักหน่อยก็ได้เฮ็ดเล่นๆเนาะ เออ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆโลด มันสิมีความรู้สึกว่าลมขึ้นมาหน้าผาก เอามื้อนี้ได้เฮ็ดเป็นแล้วบ่ เป็นบ่
ค่ะ เป็น
นี่นี่เป็นแล้วนี่เอาเอาเจ้าว่าภาษาเจ้าเอา
อันมัน มันก็จะเป็น อั่น อั่น เป็นวืบ ๆ ขึ้นมาตรง
นั่นเห็นบ่เป็นวือๆผู้นี้ว่าเห็นบ่ล่ะนั่นแหละ
มันจะ จะเป็นวืดขึ้นมาจั่งซี้น่ะค่ะ
ถูกแล้ว มันสิของเจ้าสิยาวๆขีดๆวือๆขึ้นนั่นนั่นแหละ เอาผู้นี้เด้
มันสิเป็นมุบมุบมุบนะครับ
เออนั่นน่ะมุบๆเห็นบ่น่ะอันเดียวกันนั่นแหละเด้อ <laughs> เรื่องภาษาเว้าภาษาคนมันมันต่างกันที่จริงอันเดียวกัน
ฟังหลวงปู่ YouTube ในโทรทัศน์น่ะนั่งเฮ็ดงานไปก็นั่งพุทโธไปหายใจขึ้นหายใจออกรู้จักลมหายใจค่ะหลวงปู่
เออเออ อันอันมีความรู้สึกอันอื่นอีกวะ นึบนึบนุ่งนวงหรือขนลุกบ่บางครั้ง
บางครั้งก็ขนลุกค่ะ
ขนลุกอยู่เดะค่ะ
อืมอืมอืม
ขนขนลุกเลยค่ะนี่ ตอนนี้ยังขนลุกอยู่
เออนั่นแหละมันต่อเนื่อง
บางครั้งก็ขนลุกวืบวืบ
อืมของเจ้ามันยังบ่คงที่ถ้าผู้ใดเฮ็ดอันนี้ได้สิคงที่เลยนึกเมื่อไหร่สิได้เมื่อนั้นเลย แค่เหลือบตาลงไปปั๊บนี่ หายใจเข้าหายใจออกแล้วย่างไปโลดบัดนี้
มันอั่น มันสิตึงอยู่หน้าผากตลอดเวลา
เออนั่นนั่นนั่นถ้าว่าตึงก็แม่นนั่นก็แม่น
มันตึงลางเที่ยหมดมื้อก็ตึงอยู่หั้น
เออในทางดีตัวนั้นน่ะ
แต่ว่าต้องเอาความรู้สึกไว้หม้องหั้นครับ
แม่นนั่นแหละก็เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมเรียกว่าสติสัมปชัญญะอยู่ในกายเรียกว่ากายในกายทั้งเบิด
แม่น แม่นสิย่างไปเฮ็ดอิหยังก็ตามมันสิอยู่นี่
ถูกต้อง หังดีเลย
แต่ว่าผมบ่รู้จักว่ามันคืออิหยัง
ดีแล้วมันบ่ฮู้ถ้าพวกฮู้น่ะ
มันมันบ่เป็นการเพ่งแม่นบ่ครับ
บ่บ่ได้เพ่ง เพราะว่าเฮาวางจิตกลางๆเด้ตอนนั้น
ครับ
บ่ได้คิดนึกหักไผซังไผบ่มีเด้ตอนนั้นมันจังเป็นได้
บ่ครับ มันก็อยู่แต่หม้องนี้
แม่นนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วตอนทั้งสั้นน่ะภพเกิดบ่ได้เรียกว่าทรงฌาน
ครับ
เป็นการข่มบ่ให้ความคิดไปคิดหักผู้นั้นซังผู้นี้บุคคลสัตว์สิ่งของมันบ่ออกจากตัวเองภพเกิดบ่ได้นี่แหละสะสมไปเรื่อย
หมดหมดเรือน
เวลามีเรื่องหยังก็สร้างมันสิบ่ค่อยเป็นคนคิดมากมันบ่คิดมาก
ครับ
มันสิบ่ค่อยลำไรลำลีลำไรนำคน
มันอั่น
มันสิ
ผมก็บ่รู้ทีแรกผมบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง มันก็
อืมอืม
เป็นอยู่บักโดนเดะ
อืม
เป็นอยู่แต่ว่าบ่เป็นแปดปีมันก็เป็นยามเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็ขึ้น
เพราะว่าเฮาอยู่ตรงหน้างานเฮาเฮ็ดงอกๆอยู่เฮาบ่คิดถึงผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่ล่ะ
ความรู้สึก แม่นครับ
นั่นแหละมันเป็นนั่นนี่แหละเอิ้นว่าสมาธิเคลื่อนไหวทั้งๆที่ทำการทำงานนี่แหละรู้สึกตัวทั่วพร้อมตรงหน้าแม้ขณะทำงาน ความคิดเฮาบ่ไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของนะ
แม่นครับ มันสิอยู่แต่หม้องนี้
นั่นแหละถูกต้องแล้วเว้ยมันก็ดีคักปานนั้นตัวนั้นน่ะ
บ่ฆ่ามดฮอดฆ่าฮอดมดหลวงปู่
นั่นมันเป็นเอาเองจังซั่นแหละเว้ยนั่นแหละแบบนั้นแหละ
หมดหมดเรือนมีแม่บ้านผู้เดียวนี่มีผู้เฮ็ดแนวกินผู้เดียวนี่มื้อนั้นหมดเรือนห้าหกคนลูกไผคือกัน
เขาเป็นคนบุญเจ้าเป็นคนบาปเจ้าขายเขา
อันแม่แหมหลวงปู่แม่เป็นผู้เฒ่าแหมค่ะ ต้องเฮ็ดให้แม่กินเฮ็ดให้ครอบครัวกินแล้วก็เฮ็ดไปวัดทุกมื้อค่ะ
เออเจ้าก็เฮ็ดแล้วเจ้ามีหน้าที่เฮ็ด
จ้าเพราะว่าคนอื่นสิบ่มีผู้จัดการแม้แต่ลูกชายนี่บ่ฆ่าฮอดมดเดะ
จ้าว่าซั่น นั่นแล้วนั่นแหละเขาเห็นบ่ล่ะมันเป็นอิหยังง่ายๆอืม
สามีคือกันยังคักนั่นเหล้าบ่กินยาบ่สูบมดก็บ่ฆ่าเดะนี่
เออนั่นแหละเจ้า
แต่ว่าเราเราก็ต้องเบิ่งลมไปนำกันบ่ครับ
มีผู้เดียวหมดเรือนนี่
ถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วบ่เบิ่งก็ได้
ถ้าบ่เฮ็ดแม่ก็บ่ได้กินเนาะแม่เป็นเส้นเลือดตีบเนาะเพิ่นแฮ่ง
ปล่อยธรรมชาติให้มีความรู้สึกตัวอยู่ในตัวเองแบบนี้
แต่ว่ามันสิอยู่นี่แม่นบ่เบิ่งลมมันก็สิอยู่นี่
แม่น มันมันก็อยู่นี่มันเป็นขั้นสองแล้ว
ครับ
อยู่เรือนมีแต่คนน่ะ
ขั้นแรกเนี่ยเขาสิเอิ้นวิตกวิจารหมายถึงรู้ลมเข้าออกแล้วอาการปีติเกิดนี่เอิ้นว่าปฐมฌาน
ครับ
ทีนี้มีอาการปีติเกิดขึ้นได้เลยนี่นี่ทุติยฌานแล้วอยู่ว่างนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวสิเป็นคนบ่เคืองมากบ่คิดมาก เป็นคนที่บ่บ่ลำดีลำไรหยังเด้ เออมันตัดเองของมันดอกนี่แหละเอิ้นว่ามันมันว่างของมันเองดอกบ่บ่ฮัแต่ว่าจังซั่นจังซี่ถ้าอิหยังพอสิเป็นเรื่องเป็นราวนี่มันหนีเด้
ครับ
น่ะ
มันหนีเด้ นั่นแหละมันตัดนะจักเว้ามันละกิเลส
ครับ
เออบ่ซั่นมันก็โอ้ยอยากไปฟาดกับเขาโลดแล้วเนาะ มันบ่เอา นี่แหละคนละกิเลสเห็นบ่ล่ะแต่ส่วนเจ้าน่ะเอากิเลสซะก่อนเฮ็ดให้เขากิน
จ้าหลวงปู่
เออเขาเป็นคนบุญเจ้าเป็นคนบาปไปเป็นซะก่อน
โอ๊ย เอาอิหยังมาก็สามหลวงปู่ หมดเรือนห้าหกคนนี่เทิงลูกไผ่เทิงสามี
เจ้าจัดการเบิด
แม่เป็นเส้นเลือดตีบ บัดนี้หลวงปู่เพิ่นแฮ่งกินอาหารยากเนาะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ บ่ได้กินเดะหลวงปู่
บ่เป็นหยังดอกอย่าไปคิดยากหลาย
เนาะ
มันทางสิมีแพ้มาหาเจ้าเองดอกบัดสุดท้ายเจ้าจังเอา
ค่ะ
ตอนนี้เจ้าก็เฮ็ดตั้งอย่าคิดมาก เจ้าเคยฟังบ่นี่พุทโธพุทโธนี่เจ้าเคยฟังบ่เออนั่นแหละอย่าคิดยาก
ฟังฟังอยู่ค่ะ ก็บ่ได้คิดหลายค่ะหลวงปู่
ขูดขนขูดขูดแก่กันพุทโธพุทโธพุทโธโดปาก จับกบมาตีหัวปัวมันแอบมาเกี่ยวกับพุทโธพุทโธพร้อม
แม่น
ใช่บ่ล่ะอย่าเพิ่งไปคิดยากหลาย
ยายอยู่เรือนเพิ่นเป็นเส้นเลือดตีบ เพิ่นนอนอยู่สองปี บัดนี้เพิ่นไปวัดได้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิไปทุกไปทุกมื้ออีหลีค่ะเพราะว่าเป็นเพิ่นเป็นคนวัดอยู่แล้ว
จังซั่นล่ะเว้ย
เพิ่นได้สิแปดสิบแล้วค่ะ
แม่น อืม
ตื่นขึ้นนี่หน้าบ่ทันได้ล้างดอกแต่งตัวแล้ว อั่นผู้นี้ต้องหาเฮ็ดแนวกินเตรียมไว้ให้แม่
เออ
แต่กี้เพิ่นย่างบ่ได้เดะค่ะ
เออ
บัดนี้เพิ่นย่างได้ไปวัดทุกมื้อเลย
เจตนาคือตัวกรรมเฮาจะไปใส่เจตนาในการฆ่าแต่ว่าเฮาฆ่าไปโลดแต่ว่าอย่าอย่าคิดเข้าใจบ่
ค่ะ ค่ะ โอ้ สิได้สำบายใจ
เออ เจ้าอัน เจ้านมัตถุได้บ่ซั่นนมัตถุพุทธานังนั่นแหมนมัตถุโพธิยา เจ้าฟังอยู่บ่แม่นบ่
อั่น ฟัง ฟังอยู่ฟังหลายอยู่ค่ะ
เออ นมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะพุทธสังมังคลังโลเกเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังตัวสำคัญได้บัดนี้พุทโธกัมมัฏฐโมกัมมัจจุติสมุทโธกรรมใดๆ เออที่มีต่อกัน
ว่าได้บ่จบ
เออ ขอกรรมนั้นๆจงอโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยอำนาจแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิดตัวนี้
สิได้ไปท่องเอาก่อนเนาะ
เออไปต้องเอาตัว เขาเฮ็ดมาแจกอยู่เด้อล่ะ ตั้งแต่ขาไปนำทองไปนำหมู่จักว่า
ว่าแต่แนวอื่นค่ะหลวงปู่
ว่าว่าแต่อันนั้นว่าแต่สัพเพสัตตาจั่งซี้นะ
เออว่าแต่สัพเพสัตตาจั่งซี้ล่ะ
ว่าเอาดีมันจังแน่นอน
ค่ะ
หนึ่งตั๊กแตนสัพเพสัตตา
เออ ได้วะยังบ่วะ
ลางเที่ยก็คิดอยู่เนาะหมดเรือนหนี
ลางเที่ยก็ก็คิดอยู่ค่ะ
เออ เพราะว่า
จะไปคิด นั่นแหละมันเป็นเจตนาทั้งเป็นตัวกรรมแล้ว อันนี้เด้อเอาอันพุทธนังเด้อล่ะ
โอ้
นี่เด้อเอานมัตถุนี่เด้อ เอาเอาเอาบทนี่เด้อ นี่พวกเจ้าเฮ็ดมันทำ เอา เอาไปอ่านเบิ่ง อันนมัตถุพุทธนังอันนั้นน่ะอันใดเอาสุดหันละ พุทโธกัมมัฏฐโมกัมมัจจุติสัมพุทโธนั่นแหละเอาเบิดนี่ละ เอาเอาอีกมันบ่พอกันก็ดี อีน้อยๆน่ะมันทองกันนะมันก็ออกอยู่อีอันอีหนูหินนั่นน่ะ อีมันเสียงดังๆดอก เคยฟังอยู่บ่ อีหนูหินมันน่ะพุทโธกัมมัฏฐโมบักดังๆดอก
ค่ะเคยได้ฟัง
มันฮอดให้พรพร้อมไปเห็นบ่ยะถาวริวหาอยู่ดอก เอาเริ่มถามทางนี้ผู้ใดเป็นแน่ เป็นเป็นบ่ เริ่มเริ่มขึ้นนี่บ่เออนั่นแหละตั้งแมน อันจะไปสงสัยอันนั้นอันนี้อยู่ทางนี้มันบ่ถือกันนั่นอยู่พี่ อันนี้เด้ มันบูบแบบไรเนาะบ่ได้เนาะมันขึ้นนี่
แต่ว่าเขาว่าอันใดก็มันคือมันคือหมดทุกอย่าง เขาว่าหยังก็คืออันนี้ก็
เออ อันนี้เป็นว่านี่ มองได้เอา เออถือนั่นแหละนักๆค่ะแม่นนั่นภาษาเพิ่น ภาษาความรู้สึกของไผของมันเด้ เขาเขามีความรู้สึกแบบนั้นเขาเรียกว่าหนัก เห็นว่าวางได้อีนั่น เป็นอิหยังก็ต้นๆบ่อิหยัง <laughs> นุ่งนวงบ่หรือหยังนึบๆบ่ มึนๆเออ ผู้นี้ก็ว่าหยังก็นึบๆบ่หรือหยัง
ค่ะมันเป็นอัน อันเป็นชา ๆขึ้นไป
เออเป็นซ่าๆนั่นก็แม่นเบิดจังซั่นล่ะ
เป็นคือกันกับ ยามน้ำเข้าดังเลย
เออมันแซ่ขึ้นพี่บัดนี้ อืมมันคือคือคือความรู้สึกอยู่ในกระดูกอ่อนนี่มันแต่ว่ามันแซ่ขึ้นพี่เออนั่นแหละแบบดำกับดำคือสำลักน้ำมันบ่แห้งมันบ่ล่ะ นั่นแหละแบบนั้นเนี่ย ภาษาเขาภาษาแต่ละคนแต่ว่าอันเดียวกัน อันเดียวกันเบิดนั่นแหละที่ว่าเป็นอยู่เดียวนี้ แต่ว่าเฮาสิถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นภาษาว่าจังใด จังซั่นอยู่ว่ามันเป็นละบ่นี่ เฮ็ดเทิงเหลืองอีกแล้วมันเป็นอยู่บ่ มันมีความรู้สึกหยังอยู่นี่บ่ ฮะ อิหยังเกาะ
นิด
นิดเออก็อันนั้นแหละนิดนึงดอกมันบ่ได้เป็นแห้งดอก มันบ่แม่นค้อนพอสิฟาดเอาเพิ่นตั้ง เป็นสัตว์ อีอ้วนกว่านี่เด้เป็นจักหน่อยอยู่บ่ เออไข้แลสั่นว่า มึงคือกินหลายๆหามึงเห็นว่ามึงอ้วนนั่นนะ <laughs> เอาเป็นทุกคนแล้วบัดนี้ นั่นแหละให้พากันไปฝึกเอาบ่ว่า เฮาสิเฮ็ดหยังอยู่ก็สร้าง เฮ็ดได้เบิดทุกท่าเด้อบ่ได้เกี่ยวกันกับว่าเฮาต้องไปนั่งหลับตาแบบนั้นแบบนี้ สูเอาขนมมาให้เด็กน้อยแหน่ ได้ล่ะ เบิ่ง มาเอาจัดขนมให้เด็กน้อย หนึ่งสองสามโตน <laughs> จัดขนมให้เขาแหน่ ไปพุ่นไป
ไปลูกไปบ่ลูกไปบ่ได้เด้อ
<laughs>
เอิ้นเอาน้องนำเนี่ย
ร่วมถุงใหญ่มันมาโลดกัน
จูงเอาน้องไปขนมไป
เอาถุงใหญ่มามันโลดให้ให้อ้ายมันแบกมา เฮ็ดเป็นทุกคนแล้วบัดนี้ไปฝึกเอาแล้วก็ฟังหลวงพ่อไปเรื่อยๆเด้อ พวกพวก ถ้าคนเฮ็ดอันนี้ได้ในการทำการทำงานหรือว่าหยังก็แล้วแต่เงินบ่ค่อยขาดมือ เด้อ กิจการงานหยังก็แล้วแต่ติดต่อการติดต่องานก็ได้ เออสิบ่มีความขัดข้องการเงินการงานบ่ค่อยขาดแต่ว่าสี่เดือนซะก่อน เฮ็ดมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งสองสามเทื่อก็พอ เออ เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูเอาเปิด
อ้าวการ์ตูนเป็นได้เปิด
เปิดเปิด
จะได้ถุงใหญ่แต่บัดนี้
แกะ
แกเป็นบ่เนาะ
เหี่ยวเอาเหี่ยวไหม
เฮ้ยจะจีกจะจีกมันสิบ่มีถุงใส่เมื่อดึง
แก
ดึงรถ
ดึงดึงดึงมาหาพ่อเลยนี่
เอาเอาให้พ่อเปิดให้ไป
ดึงมาหาพ่อเลย
บ่ได้
มันมันมันว่าท่านได้เห็นขนมมันเป็นถุงดำๆถ้าเบิ่งมันเห็นกัน
นี่กัปตันมาดูนี่นี่นี่
ไปเบิ่งดูบาดนี้เอาว้ายมันหยังบาดนี้แล่นใส่บาดนี้ <laughs> นั่นอีน้อยๆนั่นเอาอีนั่นบ่ทันเห็น
ไปไหมก่อน
ไปเบิ่งมาเอาเร็วๆ
เสียงดัง
เอามาหมา
เฮ้ยได้แล้วบาดนี้
แจก
แจก
เอาแจก
คนให้แกให้
ไม่เอา
แกอยู่
เอาแล้วเอาเอา
เอามาแจกไปเอา
เริ่มดีใจแล้วขึ้นขี่เลยบาดนี้ เอาเอาถุงแบ่งกันให้มัน
ขอบคุณครับ
ไปอยู่ข้างหลังไป
ไปแบ่งกันข้างหลังเลย
ไปเอาละพ่อ เฮ็ดเป็นทุกคนเอาไปพวกเจ้าไปพากันฝึกเอาเองเด้อบาดนี้ เออมันง่ายๆนึงเห็นบ่ล่ะ ผู้ใดอยากรวยก็เฮ็ดอันนี้แหละ ว่าท่านสิบอกว่า นี่หลวงพ่อมาแต่หูดังเงินเงินดอก <laughs> แต่เขาถามว่าแต่ใส่หูดัง เด้อพากันอยู่ในหูดัง
ขายของไปนำเฮ็ดไปนำ
นั่นแหละหังดี นั่งบ่มีลูกค้านี่ ดูลมเข้าลมออกนึบนึบนึบอยู่นี่ถ้าเดี๋ยวก็มาเข้ามาดูเขามาดูเขามาดูเขา แหละ บุญคือความสงบเมื่อเกิดความสงบแล้วบุญต้องเกิด โลกทิพย์โลกวิญญาณเขา เขาเหลียวเห็นเด้ผู้ใดมีความสงบแล้วแสงสีขาวนวลออกระหว่างกลางอกเข้าออกว่าหนึ่ง เจ้ากรรมนายเวรก็สร้างหรือญาติเฮาที่เป็นยังก็แล้วแต่ก็มาได้ส่วนบุญแล้วเขาอยู่ดีมีสุขแล้วเขาก็กลับมาซอยเฮาเองดอก อย่างเช่น ผู้ที่เป็นญาติเฮาได้บุญแล้วก็ไปสถิตญาติของผู้นี้ ของมาอุดหนุนเฮาเอง จังซั่นล่ะนี่แหละคือความความในมัน
ค่ะ
เออ
ไอ้เมื่อนั้นจังซี่มันเห็นแสง ลอยลอยขึ้นจากหน้าโบสถ์
อืม
มันเป็นจังไดเนาะ
แสงนั่นก็สร้างมันอันนั้นเป็นอุปจารสมาธิมันหลอกให้เจ้าออกคิดซื่อให้เจ้าเห็นซื่อแต่ว่าเห็นหยังก็แล้วแต่เจ้าต้องกลับมาล้มคือเก่า เออมันมีกว่านั้นอีกแต่ว่าอย่าไปสนใจคิด นั่นหมายถึงว่าออกจากสมาธิออกจากความตั้งมั่นเด้อ ความตั้งมั่นคืออยู่กับลมเท่านั้น นอกนั้นมันออกไปคิด คือพยายามจะคิดอิหยังให้อยู่กับลมนั่นแหละ มันทั้งสิเห็นยิ่งกว่านั้นไปอีก เออ
ก็เห็นดูนะคะเพราะว่า ไอ้ประมาณปีสองเนาะค่ะแต่เป็นไงเพราะว่าเพื่อนอยู่ติดวัด
เออเออ
วันนี้กันเดียวไปก็จะเป็นแสงแบบแสงสว่างจากโบสถ์แบบ
เออ แสงใสๆ
ค่ะเป็นใส
เออนั่นแหละ นั่นแหละก็ช่างมัน
ก็เป็นเทวดาลูกคนลงมา
เออ เป็นอิหยังกะสร้างมันเฮาสิฮู้ได้เฉพาะเฮาก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญแล้วมันจังเห็น
ค่ะเพราะว่าอันรอหลวงปู่มีชัยไหมค่ะพระอาจารย์
มันอาจสิเป็น
โอ้ทุกครับเนาะ
แสงพระธาตุ
โอ้บักหลายอยากได้ขนมทุกครับพะนะ
แล้วก็ก็เห็นดูค่ะ
ไปเถอะตา
อืมแสงพระธาตุ
โอ้ ครับทุกครับทุกครับลูกทุกคร
เออมันเป็นบุญัได้นั่นน่ะ
บ อยากได้ของทุกครับพะนะ
เฮาเห็นแล้วรู้สึกว่าปลื้มเด้
มาพี่ลูกมา
รู้สึกว่าปลื้มรู้สึกว่าอิ่ม
น้องแคม น้องแคมน้องแคม
เบิกบานเด้มา
แม่นค่ะ
นั่นแหละจังซั่นแหละ
น้องแคมมาพี่ลูกมา
เออแต่คนบ่มีบุญจะไปเห็น เออ คนว่าบาปแน่มันสิเห็นหามันหยังเนาะ
ตะบุญเอาเยอะๆไปให้น้องไปอีก
ค่ะ ก็เลยสงสัยเสนอค่ะเลยสงสัยโอ้ยถามหลวงปู่ก่อนมันเป็นจั่งใดน้อ
เออ
ขอถุงใหญ่อีกไปให้น้อง
แต่พันหลวงปู่มีชัยมานี่ก็เห็นสองสามเทื่อแล้วค่ะ แต่ลอยหมุนอยู่ในบริเวณวัด
เวลาน้องแคมมาพี่ลูกมา
ไป สุดนี้กลับบัดนี้สุดนี้
สวัสดีครับก่อนน้องแคมมาแจก
ชุดเท่าไรกันล่ะ
หลายกินนะลูกเด้อ
จักชื่อว่าได้แล้วหลายสุดแล้วนี่
มาน้องแคมมา
เอาสุดนี้มาบัดนี้
มาหลามา
เอามาพี่
มาพี่มาพี่เอาเอามาให้ยาย
เอามานำกันนี่แต่พี่น้อง
น้องแคม
เอา
ไทยเดียวกันเบิดนั่นน่ะ
เออ
คนไทยคือกัน
แม่นเบิดโลกนี่แม่นเบิดนั่นแหละอันเดียวกันเบิดแหละอย่าแยก
ครับทุกครับมา
ครับ
ผมลานะครับ
เออไป
เอา พวกผมมากันจะเมื่อสมบูรณ์ว่ามันสิเมื่อ
โอ้พ่อไหลเมื่อไหลเมื่อตะโดนได้หังบ่เมื่อ
ว่า
มาลูกมาเดี๋ยวแม่จอบให้มา
พี่น้องทั้งบ้านไหนเนาะ
มันน้องแพนกอำเภอเมือง
มามาลูกหลานมา
มาแต่ไกลอยู่ตัวท่าน
นี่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  นี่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 
น้องไข่นกอำเภอม่วง
น้องแคม
โอ้ได้ถุงใหญ่สาธุลูก
โอ้
แม่นเบิดบ่ครับ
ยไอ้เอาให้สาธุกันทุกครับกัน